สวัสดีครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับเราอยู่กับ ศิลปินน้องใหม่ครับน้องเดียณัชชานะครับ ผมวันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องเดียณัชชานะครับ ก่อนที่จะมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ น้องเดียณัชชานี่ อยู่ใส่มาก่อนลูก เคยอยู่น้ำหมอลำบ่
บ่เคยค่ะ อ่า วงนี้เป็นวงแรกค่ะที่เคยออกงานแล้วก็อยู่กับ หมอลำจั่งซี้แหมค่ะ ยังบ่เคยเป็นหมอลำมาก่อนค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนนี้เดินสายประกวดซื่อซื่อค่ะ
ประกวดใช่ไหมครับลูกโอ้ ได้ข่าวว่าน้องเดียณัชชานี่มีใบปริญญาอยู่ในมือนะ
อ่า ศึกษาอยู่มหาลัย มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
อืม
อยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วนะครับเนาะพี่น้องครับ
จบปีหนึ่งแล้ว ปีสองก็มาเป็น เอ่อ ออกมาเป็นหมอลำเลย
เป็นหมอลำแต่ยังไม่ออกยังเรียนอยู่
เอ่อ ตอนนี้ drop ไปแล้วค่ะ
drop ไว้ drop ไว้มาเป็นหมอลำก่อน
แม่น
ครับผมหมอลำเลี้ยงชีพนะลูกเราทุกวันนี้เนาะครับผม นั่นแหละครับพี่น้องได้ข่าวว่าน้องเดียก็มีเพลงของเป็นของตัวเองด้วย
เพลงมีค่ะ
มีเพลงของตัวเองเคยทำซิงเกิลหลายซิงเกิล นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องเป็นไงมาอยู่ในชีวิตหมอลำเฮา
ก็แรกแรกก็ อ่า ลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเราทันได้แบบว่าบ่เคยมีประสบการณ์มาก่อนจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
ก็ลำบากแหน่ อุปกรณ์หยังก็บ่มีคือเพิ่นจั่งซี้
ครับ
ก็
สู้ปะ
สู้ค่ะ
ครับเป็นไงเฮามื้ออื่นความพร้อมเฮาสิไปกทมอีกรอบนึงเฮาเป็นจังไดครับ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากมีโชว์มีโชว์ยังได้ได้โชว์กับเขายัง
ได้โชว์ค่ะ
ได้โชว์ใหม่แล้วใช่โชว์ใหม่นะ
ค่ะ มีโชว์ใหม่นะคะ ต้อง ต้องเป็นเพลงใดต้องรอเซอร์ไพรส์นะคะ
พรุ่งนี้ได้ชมแน่นอน
ใช่ค่ะ
เอ่อฝากพี่น้องนำ นะครับเนาะ ครับผมนี่น้องเดียณัชชานะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำกันแล้วกันนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องไม้น้องไต้ดาวนะครับพี่น้องครับเสียงดีพี่น้องหน้าตาดีหน่วยการดี นะครับอนาคตศิลปินเลยแล้วทีเดียวนะครับผม นะครับฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ครับช่องติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับทีมงานปลาลูกคอกเนี่ยที่เป็นแม่ใหญ่ก็มูแหละเนี่ยปลาลูกคอกใหญ่ก็มู ไอ้เพราะ
อายุของใหญ่เหรอ
อายุไรก็มูเนาะแน่นว่าในทีม
อายุหลายก็สิเป็นพี่ผู้เบิกค่ะ ผู้เบิกผู้เบิก
คู่เพิง
แม่น
คู่พึ่ง ไหนคู่คู่พึ่งอยู่ไหนคู่พึ่ง
พึ่ง ผู้พึ่ง
อ๋อเนี่ยคู่พึ่งคู่พึ่งอยู่นี่คู่พึ่งแล้วนี่คู่พึ่ง
พึ่งเป็นปลาลูกคอกใหญ่
อ่า ไอ้คู่พึ่งนะ อันนี้คู่พึ่งนะปลาลูกคอกใหญ่ อันนี้เป็นหัวหน้าแกนนำปลาลูกคอก อันนี้น้องเข็มน้องเข็มน้องเข็ม น้องเข็มปลาลูกคอกปลาลูกคอกกลาง
มาลวงกลาง
อ่าอันนี้ปลาลูกคอกน้อยนี่นี่นี่
มันใหญ่อยู่ด้วยค่ะนี่ตัวใหญ่อยู่
อันนี้อันนี้อันนี้ปลาลูกคอกไงปลาลูกคอกน้อยลูก
รักพี่ดิวนะ
โอ้ไม่สนใจเขาเลยวะ อันนี้ปลาลูกคอกน้อยปลาลูกคอกไงสวัสดีค่ะเอออันนี้อีหลาน้อย
สวัสดีค่ะ
นี่นะทีมงานลูกสาวผมนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผม สู้ครับพี่น้องครับเป็นไงอีหล่ะ เป็นไงมามาสัมผัสก่อน
อ่า
เป็นจังไดเป็นจังไดเฮา
ก็
ความรู้สึกเป็นจังได
ความรู้สึกเนี่ย
มื้ออื่นมื้อนี่เป็นจังไดเฮาความรู้สึกเฮา
ตื่นเต้นกับพ่อค่ะลุยค่ะ
อะ ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะเพราะปรับสคริปต์ใหม่หมดเลยค่ะ
มีโชว์ยังพรุ่งนี้
นี่แหละค่ะ
มีแล้วอุบไว้ก่อน
ต้องรอดูค่ะ
เอ้ยมื้ออื่นนี่ได้ชมกันแน่นอนนะครับพี่น้องครับผม นี่นะครับผม พูดถึงว่าการโชว์นะครับพรุ่งนี้มีแน่นอนนะครับผู้ใด ผู้ใดเขากูปิดกระเป๋าเขาได้พี่น้องเด้อมื้ออื่นออนทั่วกทมพี่น้องครับผม มื้ออื่นนี่เฮากะ เตรียมตัวออนทัวร์กทม เนาะไม่ได้ละ
แม่นค่ะ
ผู้หน่อยก็มูได้พี่น้องขึ้นเวทีน้อยหน่อย หน่อยก็มูแต่ว่าหน่อยแต่ว่าแน่นในพี่น้องแต่ว่า ข้อหมายคือว่าหน่อยแน่นในคือว่าหน่อยแต่พลังพลังเสียง พลังเสียงในการร้องเพลง เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ สู้ๆนะลูกนะเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคน สู้ๆอีหละสู้ๆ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 นะลูกนะ อันนี้อันนี้สรุปนี่ สิเป็นผู้หญิงหรือเป็นสิเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงอะ
อันนี้ก็มีซิงเกิลด้วยพี่น้องเนี่ย
ไม่ผู้หญิง
พ่อไปเห็นในเฟซอยู่
คะ
ไปพ่อไปเห็นใน เฟซบุ๊ก อยู่มีซิงเกิลของตัวเองด้วย เป็น cover ใช่ไหมลูก
แล้ว
เหรอชื่อเพลงอะไรถูกชื่อเพลงอะไร
อันอันไหนคะ ให้หนูบ่
ใช่
ออกจากระบบค่ะ
ออกจากระบบ
แม่ตั้งแต่
ออกจากระบบไปไหน
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
สองสามปี
อืม
<laughs>
สู้ปังๆมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นไงบ้างลูก
ก็มีเหนื่อยบ้าง แต่ว่าก็สู้ค่ะ เพราะว่ามาปานนี้แล้วเราลงทุนกับมันหลายแล้วเราก็
ไอ เรื่องเรียนด้วยตอนนี้ยังเรียนปะ
เรียนหนูเรียนเป็นกศนเอาค่ะ
อ๋อดรอปไว้เนาะเป็นว่าเรียนอะไรก็ได้ตอนนี้คือว่าคือเขาเรียนกศนเอา
แม่นออกมาเรียนก
เรียนยังกับเรียนคือเอาลูกเพราะว่าถ้าเขามีความตั้งใจในการสิเรียนหนังสือแต่ขนาดครูเพิ่นยังลาออกเห็นบ่น่ะ
แม่นอยู่
เห็นบ่
อันนั้นจะมาเรียนจบแล้วเดะนะ
อันนี้เรียนจบเลยเด้เนี่ยพี่น้องนี่หัวหน้าปลาลูกคอกเนี่ย
<laughs>
นี่เป็นครูเด้เนี่ยครูพึ่งเนี่ย เป็นครูผมก็เป็นหมอ
หมอหยัง
หมอลำ
เอออ้าวตอนนี้หนูก็เป็นหมอแล้วนี่เรียนบ่ทันจบแต่เป็นหมอแล้วค่ะ
เป็นหมอ เป็นหมอลำเสียงดีน้องคิมก็เสียงดีนะ ครับ
แต่ว่ายังแรงน้อยอยู่
ครับน้องแก้ม น้องเนเน่นี่ก็เสียงดีเนเน่แก้มเสียงดีแล้วก็น้องอ่าเดียนี่ก็เสียงดีนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะสัมภาษณ์ครูพึ่งนะครับ สำหรับครูพึ่งนี่ก็เป็นคุณครูนะครับคือลาออกจาก การเป็นครูนะครับ เพื่อจะมาเป็นหมอลำนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมสีได้สัมภาษณ์ครูนะครับ ครูพึ่งนะครับผมหัวหน้าปลาลูกคอกนะครับพี่น้องมาแล้วครูพึ่งครับมาสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ครูพึ่งเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา
ตอนแรก ๆ ที่มาซ้อมก็มีท้อแหน่ค่ะ แต่ว่าผ่านมาได้แล้วตอนนี้ก็
ครับผม
ดีขึ้นแล้วค่ะ มีแต่สู้กับงานตั่วค่ะ
เออเป็นแตกแตกต่างกันไหมกับการเป็นครู
สิ้นเชิงค่ะ
สิ้นเชิงแต่ว่าเราเลือกที่อาชีพที่เราชอบ
แม่นค่ะ
เข้ามา
แม่น
ถ้ามาการเป็นครูเขาก็มาคือกัน
คันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ให้ห้าสิบค่ะ
ไอ้ห้าสิบ
ค่ะ
แต่ว่าเขาว่าหมู่พาเรียน
แม่นค่ะ พ่อ พ่อแม่แบบผู้ปกครองอยากให้เป็นแบบว่า คนอีสานบ้านเราเนาะ ให้เป็นเจ้าเป็น
เอ้ยให้มันจะเป็นนาย
เป็นข้าราชการเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็ห้าสิบห้าสิบบ่มักปานใดค่ะ
แมน อืมครับผมแต่ว่าเราได้เลือกทางเดินของเราแล้ว
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็มีแต่อนาคตได้ป่ะนะครูเพิ่งนี่ก็เสียงเสียงดีพี่น้องเสียงดีเสียงดีนะครับถือว่าเป็นบุคลากรของสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่แบบมาตรฐานนะครับสุดยอดเลยครับครูเพิ่งเป็นกำลังใจให้นะครับฝากพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังแรงใจให้ครูพึ่งนำกันแล้วกันครับหัวหน้าหัวหน้าถือว่าเป็นอ่าหัวหน้าปลาลูกคอกเนาะอายุหลายก็มูได้พี่น้องหกเจ็ดได้มาด่าหกเจ็ดคนเนี่ย
แก๊งกุ๊กกูค่ะ
แกงกุ๊กกูแกงกุ๊กกูปลาลูกคอกทีมงานก็จะเป็นครู่เพิงน้องแก้มน้องเน่เน่น้องเดียน้องฮักแพงน้อง
ขิม
น้องขิมน้องฟ้าใสนะครับนี่แหละนี่แหละครับหัวหน้าเพื่อนหัวหน้าหัวหน้าปลาลูกคอกพี่น้อง
อย่าว่าหัวหน้าเถาะ บ่ทันเด็กน้อยค่ะมีแต่เด็กน้อยว่าให้
ว่าท่าน เรียกอะไรว่าให้
อายุหลายกว่าหมู่ซื่อซื่อ
ครู่ครู่เพิงอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าแล้วนะครับน้องโอ้เป็นน้องพอจริงอยู่ประมาณสิบปีนะครับผมสิบปี
อย่างแก้ม
นะครับ
อย่างเนเน่ หยังซี้ก็สิบห้า ก็ห่างกันสิบปีค่ะ
สิบปีเพื่อนนะครับผมแต่ว่าก็สู้ๆนะครับสู้ๆไปก็ใจเดินทางสายฝันนำกันเฮา
ค่ะ ค่ะ
พอที่กะ
สู้ไปนำกัน
ตะกี้กะเฮ็ดร้องเพลงในผับเพื่อนก็เลยอยากผันตัวเองมาเป็นหมอลำเมืองมันเป็นใดได้มาสู่ชีวิตนี่
อันนี้เพิ่งมาคือกันบ่คะ
มาปีหันมาอยู่วงใหญ่แต่ว่า
บ่
บ่บ่บ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นก็เลยได้มาขึ้นเนี่ยปีนี้ได้มาขึ้นดูสาวน้อยสองเฮานี่ล่ะครับผมสู้ๆไปนำกันเด้ออีหล่าเด้อ
สู้ค่ะ
ครับผมปิดคลิปให้นะ
ขอบ ฝากช่อง
ฝากช่องอีหล่านำก็ได้
ค่ะ น้องผึ้งก็ขอฝากช่อง YouTube เนาะค่ะ ผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
ครับ
ฝากพ่อๆแม่ๆเอ็นดูอีหล่าอีกจักคนแหน่เด้อค่ะ
ครับ
มื้อนี้น้องผึ้งก็ขออนุญาตไปซ้อมแล้วค่ะ
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานพวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ